ของคุณแม่ชมนะคะ ท้องแก่เต็มทีแล้ว เจ็ด เดือนแล้วนะคะ
โอ้โฮ ค่ะคุณ
ล่าสุดนะคะไปดูกันหน่อยละกันว่าตอนนี้คุณแม่เนี่ยรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วนะคะ
อืม ค่ะ เออ ก็สมคน เจ็ด เดือน แล้วก็มีท้องเห็นชัดเจนค่ะ
เออลูกแฝดด้วยนะจ๊ะนี่แหละน้องแฝดอายุครรภ์เข้าเจ็ดเดือนแล้วนะคะใครที่ติดตาม
ค่ะ
Instagram จะเห็นว่าคุณชมพู่ก็ยังออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะแต่ว่าบางท่าเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับรูปร่างตอนนี้ที่มีท้องโยโย่อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ดูจากภาพจากการแต่งตัวล่าสุดใน
ค่ะ
Instagram นะคะคุณแม่ชมก็เลือกจะเป็นเสื้อผ้าแนวสปอร์ตสปอร์ตหลวมๆนะคะซึ่งว่าที่คุณแม่คนสวยก็เผยว่าช่วงนี้งดรับอีเวนต์หรือว่างานโชว์ตัวไปยาวๆเลยแล้วกันเพราะว่าต้องเตรียมตัวคลอดค่ะตั้งใจว่าจะใช้วิธีผ่าคลอดนะคะเนื่องจากว่าเป็นลูกแฝดเนาะเบ่งออกไม่ไหวออกสองคนเลย
ค่ะคุณเออ
ส่วนชื่อของเบบีแฝดทั้งคู่นะคะตอนนี้หลายคนอาจจะลุ้นกันว่าเอ๊ะใช่ชื่ออย่างที่คุณพ่อเขาแฮชแท็กเอาไว้หรือเปล่าก็คือ Thunder แล้วก็ Storm นะคะตามที่คุณน็อตเนี่ยได้ติดเอาไว้ติดแฮชแท็กเอาไว้ใน Instagram ใช่หรือเปล่างานนี้เดี๋ยวถามคุณชมพู่ดีกว่าว่าน้องแฝดนี้จะชื่ออะไรดีค่ะ
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ อีก อีกสองเดือนเองเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้ว แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จะคิด จริงๆเราตั้งใจว่าชื่อมันก็ต้องคล้องคล้องคล้องกันนิดนึงเนาะแบบ ไม่รู้ <laughs> คือถ้าบอกตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็มีความเห็นมีความแบบอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนใจไหมแล้วก็เดี๋ยวคนนู้นคนนี้ก็คอมเมนต์อย่างนี้คือสุดท้ายแล้วถึงวันนั้นจริงๆถ้าเราตั้งใจจะใช้ชื่อไหนก็ตามอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นความประสงค์ของพ่อแม่จริงๆชมขี้เกียจคิดแล้วอะเอาจริงๆมันแบบ <laughs> มันผ่านผ่านการถกเถียงกันมาแบบว่า ก็ happy ทั้งสองคนชื่อจริงก็ก็มีแล้วค่ะแต่ว่าก็ เอาจริงๆก็คือไม่ได้เช็คอะไรไม่ได้ใช
เป็นไทยหรือ่เป็นฝรั่งอะไรอย่างงี้ไหมคะ ชื่อจริง
เป็นชื่อภาษาไทยค่ะพยายามเลือกวันให้ตรงกับอายุครรภ์ที่คุณหมออยากได้อะไรเงี้ยก็มีเลือกไว้ของก็เริ่มซื้อบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เพราะว่ากลัวว่าจะอุ้ยอ้ายไปกว่านี้